อะไรอ่ะ
ซื้อตัวเพียง
นี่ปะ
มึงดูสภาพห้องกู
อร่อยมาก
สาม
เขาเทสหรือเปล่าพี่
มึงใส่เป็นโคนสิ
ขอเป็นถ้วยนั้นได้ปะไหนๆก็เที่ยวมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปไหนกันครับวันนี้
วันนี้นะคะจะไปตรวจสุขภาพกันค่ะ
มึงดูสภาพห้องกู
ไปไหนกันครับวันนี้
ไปรอในเมืองค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ เป่ยเป้ย Chongqing นะครับก็คืออยู่ที่หน้าหอของเราวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนไปตรวจสุขภาพกันตอนนี้ก็หนาวมาก
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบห้า
ใช่
ห้าองศา
อากาศห้าองศาค่ะ
ห้าองศาครับดูเป่าควัน วันนี้เราจะไปหาอะไรกินอร่อยๆนะครับ
บ๊ายบาย
ทำการสแกนหน้าก่อน เข้าออกหมอทุกครั้งนะครับ แน่
เหี้ยนะ
แก๊งนี้ไปก่อนนะดูแลเพื่อนๆด้วยครับ
บ๊ายบายค่ะ
ลาบัวเมื่อนะ
มากอย่าชงอ่ะอย่าชง
มันเย่าเติงเหยาฉง
อย่าชง 很慢。
我的roommate อันนี้เรา
你最好的室友，
ฮะ
你最好的室友。
<laughs> มันเป็น roommate ผมเองแต่ว่าผมเดินมาก่อนนะครับทุกคนก็คือว่ามันช้านิดนึง
ไม่นิดมาก
เรา เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมาแล้วก็ไปด้วยกันเพราะว่าส้มก็คือเอ่อตรวจแล้วผมก็ตรวจแล้วนะครับก็พาเพื่อนมาเฉย
ตรวจแล้วค่ะ
นี่แต่ว่าวันนี้มาพามาดูบรรยากาศ Chongqing เล็กๆน้อยๆนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มีของกินอะไรอร่อยๆบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป หาของอร่อยกันนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ได้ได้กินอาหาร
วันนี้ฉันจะพาทุกคนไปสตรีทฟู้ดแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไปถูกไหมนะ แต่ว่าพาไปก่อนแล้วกัน
ซีฟู้ดเลยเลยเหรอ
ใช่เป็นแบบถนนสตรีทฟู้ดเพราะว่าหามาแล้ว
อ๋อ ส้มบอกว่าจะพาเราไปสตรีทฟู้ดนะครับทุกคนถ้าไม่ถ้าไม่เห็นสตรีทฟู้ดในคลิปนี้ก็ โทษส้มนะครับ
<laughs> อย่าโทษเขาสิ
<laughs> โทษส้มนะ
ก็อาจจะแสดงว่า เออหาไม่เจอ
อันนี้เป็นอ่ะเรียกว่าตัดคลิปนี้ลงคลิปแรกเลยนะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยตั้งแต่ตอนนี้เลย นะ <laughs> ครับโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอเดี๋ยวชงก่อน
ฮะ
กูหากุญแจห้องไม่เจอ
อยู่ที่จุ๊บจิ๊บหรือเปล่า
ไม่รู
บน้โต๊ะ
ล็อกห้องแล้วก็ตื่นเช้ามาไม่ปลุกจุ๊บจิ๊บก็เลยเอามาเพื่อล็อกประตูห้อง
กุญแจห้องกู
ไม่ใช่ก็เขา
ไม่กูเอามาอยู่
ก็เขากลัวแบบว่า
แล้วใครล็อกไม่ใช่ล็อกใครเรียกรถ
ไม่เรียกใช้แบบแท็กซี่อะ
ตาชื่อ
เพื่อนคันนี้
ขนาดกูไม่เรียกแล้วเขาก็เลี้ยวมาสุดยอดเลย
อ้าวชิบหาย
นั่งปะล่ะ เออ
อ้าวเหมือน อ้าวกูนั่งหน้าเหรอเนี่ย
อ้าวชอบนั่งหน้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ สถานีรถไฟที่เรากำลังจะไปก็คือ ชีหนานต้าเฉวย เฮ้ยออกเสียงถูกไหมวะ
ใช่ที่ไหนก็เสียเร็วค่ะ
<laughs> เขินจังเลย ไปเอ่อเส้นหกนะครับ เพื่อหลบหน่อย เราต้องชิดขวาไว้เพราะว่า เดี๋ยวคนวิ่ง
แต่เธอชิดอะไร
ชิดซ้าย
อืม
มาสถานีรถไฟแล้วก็ต้องซื้อตั๋ว จริงๆผมทำบัตรนักเรียนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไป สมัครนะครับก็เลย ต้องซื้อตั๋วใหม่ เอาทุกคนมีตั๋วหมดเลยเหรอ อะไรอ่ะ
ซื้อตั๋วเพื่อนนะ
นี่ปะ
ใช่
ตรงนี้
花本园
สถานีชื่อว่า
花本园อ่านถูกปะวะ花本园
อ่าถูกไม่ถูกก็อาจารย์ ซี ไอ เอส มาดูนะครับสามเหรอ
สองสี่ยาวชงไปแล้วยาวชงซื้อยัง
ก็ซื้อให้แล้วนี่
ฮะ
เท้ามา ก็จะซื้อ
เพราะว่า เพราะว่าจุ๊บจิ๊บไม่บอกอะไรเขาเลย
ไม่บอกว่า
ไม่บอกว่าแบบ นี่ไงซื้อแล้ว
พอจ่ายเสร็จปุ๊บ
ตลอดตั๋ว
บัตรก็จะออกมาอย่างนี้หยิบมาให้ด้วย เอาบัตรมาดูซิ
อ่า
เย้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไปค่ะ
แล้วเราก็จะไปตรวจ กระเป๋า
เอาแล้วมึงเอาไปทำไม
ใช่ใช่
ลงบันไดเหรอ
ระบบเดียวกับกรุงเทพเลยทุกคน อุ้ยมันจะมาแล้วนี่
ลงอ่ะก็ขึ้นคนละโบกี้เหมือนเดิม
หนึ่งชั่วโมงเอ้ยหนึ่งนาที
ไม่เป็นไรรอบเดียวกันเถอะ
อีเฟนจง
เมื่อกี้เลยคือเรียก
ไม่เพื่อนไปแล้วให้เพื่อนไปเลย
อะไรนะคะ
อ่าแก้
ควาหุยเหวียน
ควาหุยเหวียน
สถานี
ควาหุยเหวียน
ไม่รู้อ่านถูกไหมนะเสียง
อีกเจ็ดนาที
คนนี้เป็นคนสอนผมนะครับทุกคนถ้าอาจารย์คนไหนดูอยู่ก็ <laughs> ขอโทษด้วย พวก มาแล้ว ใส่ที่ปิดปากแล้วเราก็ขึ้นไปกันเถอะ อุ้ยเราอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเยอะมากเขินครับแล้วเราไปเจอกันตอนถึงเลยแล้วกันบ๊ายบาย
ไหนได้ไหมฉันจะออกอีสาน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
就是不好意思，你可以进去里面吗？因为我要出门。อีสานแล้วคุณจะได้ออกไหมวันนี้
เราถึงสถานีแล้วครับเรากำลังจะไปส่งเพื่อนตรวจร่างกาย
ส่งเพื่อนตรวจร่างกาย
เราก็จะไปหลอย <laughs> จะไปหลอยหาอะไรกินแซ่บๆเช่นเคย ไม่ได้ใช่หรอ เอาเชื่อไม่ได้จริงๆด้วย
น้องเธอทำไมไม่ได้อ่ะ
อีกที่อีกที่ นี่คือพวกทำเล็บ
เกิดปัญหาอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ได้
ต้องให้พี่ชายมาดูนะครับ
แรงมากน้องไม่กินบัตรให้ฉันเหรอ
อ่า
เยี่ยมมากเล็บยาว
ไหนดูเล็บ
เล็บทุกคนนะคะเล็บยาวค่ะทั้งสามคน
อย่าทำเล็บอย่าหาทำนะครับทุกคน แผ่นดินใหญ่นะครับทุกคน เราก็จะรีบไปทำงานกันตอนเช้าแต่ว่าเราปิดเทอมแล้วเราก็เลยไม่ต้องรีบอะไรมาก ของดี
โอ้หนาว
หนาวอะดิ
ตอนนี้ช่างฟังสีเบียร์ค่ะ
ช่างปัง时间的那么多หนาวมากทุกคน ตอนนี้หงอกลงนิดหน่อยอันนี้อยู่ที่อะไรวะเราอยู่ที่อำเภอเจียงเป่ย แล้วก็ จำเส้นทางอยู่นี่นี่
เขามานั่งเข้ามาแล้วเรา
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า นี่ดูข้างทางทุกคน คืออะไรก็ไม่รู้
เพราะว่ามอเรามัน
พอเราเดินใกล้จะถึงละ ข้างๆก็จะเป็นพวกร้านต่างๆ แล้วก็ เป็นโรงแรม ฮะ ทำไมไม่โจล่ะ
หยุดสร้างคอนเทนต์ขอร้อง
เราเลยนี่กันอุ๊ยไปไม่ได้
ไปสร้างคุณยังไม่ทำอะไรเลย
ทำไม
แล้วทำไมบัตรติด
เพราะว่ามันไม่เข้าแล้วมันเอาไม่ออก
บัตรติดบัตรติดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเอาเล็บเล็บเอาไม่ออก
ทำเล็บค่ะ
เอาไม่ออกสามคนเลยอยู่ด้วยกัน
แงะอยู่
เอาเดินสิ
มึงเข้ามางี้ไอเนี่ยเดี๋ยวนะเขาจีบหรือเขารีบ
ตอนออกมาตอนออกมาจากรถไฟ
แบบ กำลังจะติดบัตรอ่ะกำลังจะติดบัตรแต่จู่ๆแบบชิดหลังอย่างนี้เลย
นึกว่าจะโดนดูดเข้าไปเออ
มึงเห็นผู้ชายชุดดำปะ มึงว่าฝั่งในการกูมึงเห็นผู้ชายผู้ชายชุดดำไหม
ความวุ่นวาย
อุ้ย
ไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันแต่ว่า
แล้วคนละเรื่องเดียวกัน
แล้ว
คนละเรื่องเดียวกัน คนหนึ่งพูดคันคนคนหนึ่งพูดเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งพูดเรื่องหนึ่ง งงมาก ตอนนี้ อันนี้เราก็จะขึ้นไปแล้วมันก็จะเจอร้านต่างๆนิดหน่อย ก็จะกินข้าวที่นั่นแหละ นี่ทุกคนนี่คือ นี่คือในเมืองอย่างแท้จริง ที่เรา ที่เราอยู่เมื่อกี้ก็คือแบบ
บ้านนอก
บ้านนอกนิดนึง ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่นี่คือแบบ feel เมืองหลวง feel เมืองหลวงอะไรอย่างนี้
เออใช่ที่เราอยู่คือชานเมือง
ใช่ นี่คือแบบในเมืองจริง ๆ ก็คือว่าจุดเด่นของประเทศจีนก็คือฟุตบาทนี่ก็คือ อยู่ได้ทุกมีทางเดินนะเนี่ย
ทางเดินนะคะ
มึงดูรถ ง่าย
อันนั้นคือตามมาอยู่เหรอรถคันแดงอะ
ๆง่ายๆ อะไรก็ได้ไชน่า อะไรก็ได้ไชน่าครับ
ถ้าตามมาจีบเมดูซ่าค่ะ
ไม่รู้จัก
<laughs> ได้ยินหมดแล้วครับ
นี่คือมีลุงชูชูอ่ะเอาแขนกันประตูไว้แบบเอาจะเอากันทำไมคน
แล้วฉันจะออกยังไง
ทำไมไม่ปัดผิด
ยังไม่จบกับชูชูนะครับ
ไม่คือคือแกก็ไม่อยากออกไง
มันมีหลายชูชูค่ะ
มีหลาย
คือแก
ก็มา
ชูชูมากเลย
จะเข้าแกก็เลยเอามือดันไปเพราะแกจะเข้าแต่ฉัน
จีนอ่ะ
อีเหยาโดนคนจีนไม่ให้ไม่ให้ออกจากรถ
คนจีนขวางทางไอสัตว์กูรู้ว่าตุ๊กตาล้มลุกที่ตัวใหญ่มากดึงกล่องประตูไปข้างในหน่อยกูจะออกไอสัตว์ออกไม่ได้
ไปแล้วคืออันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
เหม็นละ โอ้ตายแล้ว
โอ้สายแล้ว
เดี๋ยวเราจะ เราจะกลับมากินข้าว นี่คือร้านที่เราเล็งไว้เพราะว่าวันก่อนเรามากินอร่อยมาก
ราคาแพงไหมคะ
ไม่แพง
น่าจะถูกนะคิดว่า
ไม่เกินสิบหยวนครับ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยแต่ว่ากินยัง
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กินแล้ว
กินแล้ว
จริงเหรอ
วันที่มันมา
เดี๋ยวเราจะกลับมา เราไปส่งเพื่อนก่อน
น่าเข้าได้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะซาลาเปาซาลาเปา
มีใครคิดถึงอาหารชุดนี้ไหม
เหมือนอยู่หลายเรียนเลย
อ่านชื่อดิ อ่านชื่อ
ใช่
นี่เหรอ มัน
ใช่
ได้
คือตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
重庆国际
旅行卫生保健中心
เอาใหม่
เอาไปแล้วค่ะ ไม่ตอนนี้คือเข้าไปแล้วก็เอารูปให้เขา
ไปเพื่อนๆเข้าไป
ไปยืนที่เคาน์เตอร์อย่างนี้เอารูปให้เขาสามใบ
ใช่ที่แบบว่า
คงจะถ่ายอะไรไม่ได้มากเพราะว่ามันเป็นสถานที่เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินรอ
ไปตลาดรอ ทางทางตรงนั้นมีทางเดินลงไปตลาด
เจอกัน คนนี้ชอบนินทาคนมากเลยครับทุกคน
ใคร
ไปอีพายมาเหรอป่ะ
啊，还没事儿。
ไปอีพาย
เอาอะไรเอาสั่งค่ะ
啊，这会儿做不了，这会儿城管来了。
ก็เอาหมดเลยดิ
ก็
啊？
หา
这个这个
其实我们不太了解怎么哎怎么点，你可以给我们哎那个推荐一下吗？
推荐
现在做不了了，你看吧。
อ๋อ
哦
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
อดกินค่ะ
โอเค
เอาอยากกินอ่ะ
แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้
เป็นเหตุการณ์ <laughs> มันเป็น
เจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาด
มันเป็นร้านที่เราอยากกินมากทุกคนเราเคยกินมาแล้วเมื่อนานมานี้แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์เอ่อ
เวลาอาจจะเป็นแบบเวลา
ใช่ใช่
ที่ไม่ควรขายแล้ว
เดี๋ยวชงไปถามว่าขายยังไงครับ เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เขาเลยบอกว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะว่า
แล้วเขาก็ชี้ไปที่คุณลุง
เพราะว่า แล้วเขาก็ชี้อย่างเงี้ยชี้เอวอย่างเงี้ย
ไปชี้ที่คุณลุง
บอกว่า
ไม่เป็นไรเราไปตลาดแทน
บอกว่า บอกว่าเทศกิจมาเตือน ก็เลยไม่ได้กินแต่ร้านนี้จริงๆอร่อยมากนะผมเคยกินแล้ว อร่อยมากมันเหมือนแบบปากหม้อ feel ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะ ที่มีซอสดำๆข้ามถนนแป๊บ
โอ้ยตายแล้วเดินว่าไงก็ได้กลับให้ถูกก็พอค่ะ
ลุยจีนของแท้ไง
ใช่ เหยาฉงเป็นคนพามาเดินนะอันเนี้ยถ้าแบบถ้าไม่เจออะไรก็โทษมันนะทุกคน
ไม่ข้างในมีตลาดใหญ่มาก
อุตส่าห์ถามแบบเหลาป่านว่าถ่ายได้ไหมไม่มีปัญหาถ่ายได้เออไม่ได้กินค่ะไอ้เหี้ย
ถ่ายอะได้ถ่ายได้แต่ทำอะทำไม่ได้
อ๋อ เสียดายเสียดายวันนี้ fail
ไม่ใช่ต้องว่าขายได้แต่ขายไม่ได้
fail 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 ตั้งแต่ vlog แรก
ก็แบบเตรียมเปิดร้านอะ
แล้วกูเมื่อยมากตอนนี้
แต่ประเด็นวันนี้คือ
ไม่มีค่ะ
ถึงร้าน
ส่งกัน กูจะแยกสิ่งอะไร
คอเกต
ไม่จะพูดว่าสูตรเกลืออยู่แล้วครับ
สุดเกลืออยู่นะครับยาสีฟันคอเกต
โอเค หลังจากเราเดินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ เพื่อหาร้านกับข้าว แต่อีเหยาฉงก็ วอลแวร์ไม่เลิก
ก็ตอนนี้แก้มือไง
ตอนนี้เราเจอร้านอาหารแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวขาหมูกัน
แบบฉบับกวางตุ้ง
แต่ถ้าเราไปแล้วมันยังไม่เปิดนี่รู้สึกว่ามีมันจะไม่เปิดนะดู
เปิด
ถ้ามันเปิดเราก็โชคดีจะได้นั่งกินแต่ว่าถ้าไม่เปิดก็ต้องเดินต่อไป
แต่ถ้า
เพื่อหาร้านอาหารดีๆถึงแล้วล่ะ
นั่นไง
ไม่น่าจะเปิด
ไหนอะร้านไหนก่อน
อันนั้นเหรอบอกผู้ชื่อนะอย่างรู้นะ
ทางเหมียนเว่ยโต้งเขาบอกว่าอย่างโรทางเหมียนเว่ยโต้ง
อ๋อ
อ่ะ
มันยังไม่เปิด
ถ้างั้นเอางี้กินแต่น้ำซุปได้ไหมไม่เอาอย่างเลย
แรงมาก
เราไม่เคยเปิดกล้องตอนนี้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่เปิดสักร้านเลยตอนนี้
ใช่ไม่มีร้านไหนที่เปิด
ก็ต้องหาร้านเมี่ยนแบบ จำเป็นกินแล้วตอนนี้ เอส โอเอส
ก็ให้คนเขาดูใน feel อีกมุมมองแบบ
feel มันไม่ต้องคนต้องกินข้าวหรือเปล่า
ก็คือแบบ แบบที่แตกต่างอ่ะที่แบบ
แบบความ
ขนาดในร้านแฮมเบอร์เกอร์
พา พามาดูร้านปิดเหรอ
ขนาดเบอร์เกอร์
ร้านกวางตุ้ง
โอเค
อ๋อ
เออ
โอเค
เมาใช่แล้วนะ
มาใช่แล้ว
โอเค อย่าอย่าไปหมดหวังนะทุกคน
ในที่สุดเราก็ได้กินแล้วค่ะ
ร้านอยู่ตรงข้าม
เดินไปไหน
ได้ก็ต้องไปดู
ไม่มัน นี่ครับทุกคนถึงแล้ว
他们可以用相机不？
เส้นๆที่มันตัดตัดตัดกับมีด ใช่ก็ตัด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 
我要那个非常
肥肠米线吗？肥肠米线。啊？
ไม่มี
牛肉有。
โอ้ย
โอ้ยร้อนมาก
อยากกินข้าวแต่ได้กินเส้นจ้า
ไม่มีข้าวมีแต่เส้นเราก็เลยสั่งเส้น
อร่อยกว่าที่เคยไปกินที่มอ
จริงไหม
โอเค
แรง
มึงต้องไปให้มึง
ทำไมถ่ายมาให้ฉัน
เอารีวิวดิ
รีวิวเหรอคะ
แล้วรอ
สั่งเราสั่งจ๋าเจียงเมี่ยนไป
ที่ไม่ใส่ขวดเดียว
จ๋าเจี้ยงคืออะไร
คือคล้ายๆแบบ
หมูสับ
เออใช่ แล้วก็ผัดกับเอ่อไอชาชาไอเม็ดเม็ดชาชาอะไร
โอ้
ยังจากอีก
ใช้มอกเกสมิดา ทุกคนหยิบถ้าสุดกูขอใช้ตะเกียบแบบใช้ ไปค่ะ ฝั่งนู้นคือช็อก
อันนั้น
ใช้มอกเกส
ส่งให้ใครวะ
อือหือ
เสียบ
อร่อยหรือเพราะหิวอะ
อร่อย
อร่อยนะ
ร้านนี้อร่อย
กินแล้วแบบ หายง่วงเลย อร่อยมากทุกคน
อืม
รสชาติน้ำซุปนี่ก็คือแบบว่า ออกมันๆแต่ว่าก็เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแต่ว่า
ไม่กล้ากินอ่ะ แต่ ฮัลโหลกูส่งไปแล้วในแชทมึง
มีความเข้มข้นกว่า ผมกินหมดแล้วแต่ว่าเพื่อนยังเต็มชามอยู่
อร่อยนะแต่มันมันมากเลยทุกคนฉันกินไม่ไหวแล้วค่ะ
ดิฉันขอโทษต่อบรรพบุรุษการทำอาหาร
ดิฉันขอโทษแม่ครัวตรงนั้นด้วยค่ะนี่ยังนี่
ถุงมือ
ถุงมือใช้มือใช้
วิเปื่อยมาก
อุ้ย
ตอนแรกมันจะมาเป็นน่องใหญ่ๆใช่ไหม แต่อันนี้ถ้าแบบนี้เขาเลยเรียกว่าตัวไข่
เสียค่ะก็ยังไม่ ยังยังไม่ขนาดยังแบบขนาดหั่นแล้วนะ
กินเสร็จไหม
อร่อย
โฟกัสไหม
กูสามารถแทะตรงไหน
อร่อยมาก
อือหือ
เลิศไหม
อร่อยมาก
มึงมันต้องกินกับถุงมือจริงๆเหรอ
อือหือ
สมแล้วที่เป็นร้านอาหารแบบทางใต้
อืม
กองตรง
อืมทำไมกูสั่งกัน
ใช่มึงคิดดูว่าถ้ามันอยู่บนเส้นจะอร่อยแค่ไหน
ข้าวไม่เส้นนะข้าว
อ่ะ
ก็วันนี้มันไม่มีข้าวอะ
ถุงมือเหอะ
โอเคหลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็สดชื่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
เขียนเหรอ เราจะไปกินไอศครีม
เราจะไปกินอ๋อเหรอเราจะไปกินไอศครีมเหรอ
冰淇淋ใช่ของมี่เฉ
早上好中国现在我有冰淇淋我先รอจ้าเพราะว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เราจะไปกินข้าวเราจะไปกิน
นู่นค่ะถ่ายค่ะ มี่เฉค่ะมี่เฉ冰冰城
ปิ้งเฉิงเราจะกินไอศครีมที่อยู่ตรงนู้น
ไอศครีมไอ
เราจะกินไอศครีม
你爱我呀，我爱你，你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。奶茶在手，天冷不抖。珍珠
新鲜冰淇淋凉快
三个冰淇淋。
奶茶，珍珠 Q 弹，奶茶经典，六元。布丁奶茶七
ส้มเลี้ยงครับอันนี้
ฮะ
元一杯。三拼爸爸奶茶，一杯奶茶三种料，三拼爸爸九九九，八元八元，三拼爸爸奶茶
เท่าไหร่เอาดูก่อน
โอเคค่ะเรียมก็ได้ค่ะ
八元一杯。芋圆奶茶，
จริงเหรอ
จริงค่ะ
奶茶小团圆，圆乐小芋圆。
มึงสั่งเป็นแก้วเหรอ
สาม
เขาเทสหรือเปล่าพี่
ก็ใส่เป็นโคนสิ
ขอเป็นถ้วยนั้นได้ปะไหนๆก็เทออกมาแล้ว
我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。
ชิงเจนเจน รอด ไอติมนะจ๊ะอุ้ยอย่าชงฝั่งน้ำเลยแต่มันกินไม่ได้ใส่ข้างใน
爱你，
เอาค่ะทุกคนเอาค่ะ
蜜雪冰城甜蜜。
เราชงฝั่งน้ำก่อน
奶茶在手，天冷不抖。珍珠奶茶，珍珠 Q 弹，奶茶经典，六元六元，珍珠奶茶六元一杯，
ฝากไปไหน ไม่ได้ดูเลยครับ
谢谢
มันไม่โฟกัสหรอกค่ะ
杯七元七元，布丁奶茶。
แล้วได้ไอติมมาทุกคนเราจะกินไอติมอย่างอร่อยอร่อย
ไปฝั่งไหน
กลับที่เดิมมาละ
เอาไปฝั่งนี้เดี๋ยว
แต่ถ้าไปฝั่งนู้นต้องเดินใต้ลอดสะพานลอดใต้สะพาน ถึงจะไปได้
เอาไงเร็วมันข้ามแล้ว
เอาไงแต่ถ้าเดินฝั่งนี้จะเห็นวิว
ฮะ
แต่ถ้าเดินฝั่งนี้จะเห็นวิวไอสวนสาธารณะ
เดินฝั่งนี้ อร่อยวะ
คนที่อะไรเกลียดติดเลยจ้า คนแบบเราไงคนไทย
อ๋อกูรู้แล้วกูเป็นพรีเซนเตอร์ไอติมแบรนด์นี้เอง
มึงเป็นทุกแบรนด์ค่ะ
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการมาเที่ยว
ไม่เมือง
เจียงเป่ย ของเรา ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแรกของเราก็แบบว่า ถ้ามือสั่นหรือว่า <laughs> อะไรไปก็
น่าจำด้วยค่ะ
ก็ เราจะพัฒนาไปในคลิปหน้า <laughs> ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
ยังมีคลิปได้เหรอ
<laughs> มีคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข现在我有冰淇淋 <laughs>
แล้วมึงมารู้เขาเรียงของทำไมเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ไปไป